ไม่ได้นะตองพ่อแม่แกเป็นคนบ้านนอกอ่ะเขาไม่มีสิทธิ์มาอยู่ที่นี่นะ
ถ้าพ่อแม่ตองไม่มีสิทธิ์เนี่ยแม่กับป้าก็ไม่มีสิทธิ์เหมือนกันค่ะออกไปจากบ้านตองกันได้ละ
นี่ตองพ่อแม่แกยังแข็งแรงอยู่เลยทำไมต้องมาอยู่กับพวกเราด้วย
นั่นนะสิพวกฉันสองคนสุขภาพไม่ค่อยดีต้องการคนดูแลไงก็เลยต้องมาอยู่กับแกที่นี่อ่ะ
คนบ้านนอกทำงานหนักทุกวันสุขภาพก็ดีอยู่แล้วทำไมต้องการให้ใครดูแลด้วยอีกสัก10 ปีหรือ20 ปีค่อยมาคุยกันก็ได้แกจะรีบไปไหน
นั่นนะสิบ้านเราก็มีห้องแค่เนี้ยถ้าเกิดพ่อแม่แกมาเพิ่มอีก2 คนล่ะไม่ต้องอ่ะทีเนี้ยเดินชนกันตาย
ตลกดีเหมือนกันนะคะ ที่ตอนที่แม่กับป้าสุขภาพไม่ดีเนี่ยตองก็ดูแลเต็มที่แล้วตองยังพาไปเที่ยวด้วยซ้ำ แต่พอตองจะไปรับแม่กับพ่อตองกลับมาอยู่ในบ้านเนี่ยแม่กับป้ากลับมาบอกเหตุผลนี้กับตองเหรอคะ อย่างนี้ก็แสดงว่าแม่กับป้าเนี่ยมีสิทธิ์แต่พ่อกับแม่ตองไม่มีสิทธิ์เลยใช่ไหมคะ แม่กับป้าทำอะไรเคยนึกถึงใจตองบ้างไหมคะ ตอนนี้ตองรู้แล้วค่ะตองเห็นนิสัยของแม่กับป้าแล้ว ทั้งสองคนรีบออกจากบ้านตองไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
นี่ตองแกพูดอะไรอ่ะ พี่
แบบ
มันพูดอะไรอ่ะ
หรือมันจะไล่พวกเราสองคน ยายฟ้า
อะไรวะ
เฮ้ย นี่ตองแกทำอะไรของแกน่ะ
ออกไปค่ะ
ตองแกทำอะไรของแกน่ะ
อะไรของแกเนี่ย
ตอง
นี่ตอง
เฮ้ยยายตอง
โชคดีนะคะ
ตองตองตองเปิดประตูสิ บ้าไปแล้ว ไปกันก่อนเถอะไป
ไป
ทำไงดีพี่นิดทีเนี้ยร้อนก็ร้อน
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
โทรหาตาบิ๊กแล้วกัน
ไป
สวัสดีครับแม่ว่าไงครับ
ฮัลโหลบิ๊กตอนนี้แม่กับป้าโดนยายตองไล่ออกจากบ้านแล้วนะลูก
ฮะ อะไรนะครับแม่ ตองเขาไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับเขาคอยดูแลแม่เป็นอย่างดีทำกับข้าวซักผ้าทำความสะอาดบ้านทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทำไมตองเขาถึงต้องไล่แม่ออกจากบ้านนะครับ
ก็ยายตองมันจะเอาพ่อแม่มันมาอยู่ด้วยนะสิลูกแกก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าพ่อมันเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูหมากาไก่น่ะเฮ้ยกินตัวเหม็นจะตาย แล้วถ้าเกิดมาอยู่บ้านเราอ่ะลูกแม่คงกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับตายตายตายพอดีแล้วอีกอย่างอ่ะแม่กับป้าแกน่ะก็ผ่านการผ่าตัดมาแล้วทั้งคู่นะลูกพวกเราไม่ค่อยแข็งแรงน่ะยายตองมันก็เลยผลักเราออกมาบิ๊กแม่กับป้าน่ะสู้แรงยายตองไม่ไหวหรอกลูก
ที่มันทำดีกับพวกเรา มันก็คือการแสดง และมันก็ทำเป็นเหมือนเคารพพวกเรา ฉันแค่พูดว่าถ้าพ่อแม่มันมาอยู่บ้าน ฉันก็กลัวว่ามันจะเหนื่อยเกินไป แต่มันกลับไล่พวกเรามาแบบเนี้ยมันเกินไปจริงๆนะบิ๊ก
ผมไม่เข้าใจเลยทำไมตองต้องทำแบบนี้ด้วย ผมว่าผมต้องดัดนิสัยตองสักหน่อยละเดี๋ยวแม่กับป้ารอก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาความจริงจากตองมาให้ได้เลย
บิ๊กแม่ขออย่างเดียวนะลูกนะอย่าให้พ่อแม่เยตองน่ะมาอยู่บ้านเราเด็ดขาดนะลูกนะ แม่ว่ามันต้องมีแผนร้ายแน่ๆในเยคนนี้
ใช่บิ๊กมันต้องมีแผนร้ายๆแน่ๆเลยแกลองคิดดูสิฉันกับแม่แกสุขภาพก็ไม่ค่อยดีแถมตัวพ่อแม่มันน่ะยังมีกลิ่นหมูเป็ดไก่อีกฉันได้กลิ่นแล้วฉันกินข้าวไม่ลงเลยนะบิ๊ก
นั่นน่ะสิบิ๊กถ้าเกิดมันมาอยู่กับเราแบบเนี้ยแม่กับป้าน่ะต้องสุขภาพไม่ดีแน่ๆเลยลูกและไม่แน่นะบิ๊กในอนาคตน่ะบิ๊กอาจจะไม่มีแม่กับป้าอีกแล้วนะลูกนะ
โอ๊ยแม่ครับแม่อย่าพูดจาที่มันเป็นลางแบบนั้นสิครับ แม่ไม่ต้องคิดมากนะครับผมไม่อยากให้แม่คิดมากเลยอะและแม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับยังไงผมก็ไม่ให้พ่อกับแม่ของตองเนี่ยเข้ามาอยู่ที่บ้านของเราแน่นอนแค่เราอยู่กันแค่นี้ก็เต็มมากพอแล้วครับบ้านเราไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นอยู่แล้วนี่ ผมคิดว่าเดี๋ยวให้พ่อกับแม่ของตองไปอยู่ที่อื่นระหว่างนี้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะไปคุยกับตองเองนะแม่
จ้าลูกจัดการให้แม่หน่อยนะลูกนะ
ครับแม่ ตองจะทำแบบนี้ทำไม
คอยดูแต่ยี่ตองมึงเจอลูกกูแน่
นี่ตองพี่ขอคุยอะไรด้วยหน่อยทำไมตองถึงไล่แม่กับป้าพี่ออกจากบ้านแบบนั้น ตองก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าพฤติกรรมแบบไหนควรไม่ควรเขาสองคนเนี่ยก็อายุเยอะมากแล้วสุขภาพก็ไม่ค่อยดีจะใจร้ายใจดำเกินไปหน่อยหรือเปล่า พี่ว่าตอนนี้ตองรีบไปขอโทษเขาและพาเขากลับมาที่นี่เดี๋ยวนี้เลยดีกว่า ถ้าตองไม่ทำก็รู้ใช่ไหมว่าถ้าพี่โมโหมันจะเป็นยังไง
พี่พูดจบยังคะ ถ้าจบแล้วตองจะได้พูดบ้าง ตองว่าแม่กับป้าพี่เนี่ย เขาตั้งใจทำให้พี่สงสารมากกว่าค่ะ แต่เอาเถอะค่ะ วันนี้ตองจะพูดให้มันชัดๆเลยนะคะ หนึ่งตองจะไม่ให้แม่กับป้าเนี่ยเขาอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วค่ะ สองตองจะไม่ดูแลเขาสองคนแล้ว และถ้าพี่รักและอยากจะดูแลเขาเนี่ย พี่ก็ไปดูแลเขาเองนะคะ
ตองหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะทำไมแม่กับป้าพี่ถึงจะอยู่ที่นี่ไม่ได้บ้านหลังนี้ก็มีเงินของพี่อยู่ด้วยเหมือนกันทำไมอะตองทำไมมันจะกลายเป็นบ้านของตองคนเดียวไม่ได้นี่มันเป็นบ้านของเราสองคนนะแล้วอีกอย่างพี่ก็ยุ่งจนไม่มีเวลาตองก็ควรจะดูแลป้ากับแม่ของพี่แทนพี่สิ
ที่ผ่านมาเนี่ยตองดูแลพวกเขามาตลอด ตองทำด้วยความเต็มใจ แต่ตอนนี้ตองไม่ได้เต็มใจแล้วไงคะ แล้วตองเองก็เป็นแค่สะใภ้ตองไม่ได้มีหน้าที่ดูแลพวกเขาด้วยซ้ำแล้วที่สำคัญเนี่ย บ้านหลังนี้เราจ่ายกันคนละครึ่งก็จริง แต่ตอนที่แม่กับป้าพี่ต้องผ่าตัดเนี่ย เขามาขอยืมเงินตอง พ่อแม่ตองให้ไป400,000ค่ะ แล้วมันก็พอดีกับเงินที่เราดาวบ้านด้วย แต่แม่กับป้าเนี่ยก็ไม่เคยจ่ายคืนตองสักบาท แถมยังบอกว่าไม่มีเงินเพราะไม่ได้ทำงาน
แล้วมันยังไงอะตอง บ้านมันจะกลายเป็นของตองคนเดียวได้ยังไง
ก็แม่กับป้าพี่เนี่ยบอกว่าจะเอาบ้านหลังนี้เนี่ยมาเป็นหลักค้ำประกันไงคะแล้วตองเองก็ทำสัญญาไว้แล้ว ตอนที่พี่เซ็นสัญญาพี่เล่นเกมอยู่พี่คงจะไม่ได้อ่านดูให้มันละเอียดใช่ไหมคะ แต่ช่างเถอะค่ะ ยังไงบ้านหลังนี้เนี่ยมันก็เป็นของตองแล้ว แต่ถ้าพี่ยังยืนยันจะใช้กำลังกับตองเนี่ย ตองก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องทนนะคะพี่ออกจากบ้านตองไปได้ละ
ตองพี่ว่าตองใจเย็นก่อนนะตองฟังพี่ก่อนนะพี่ขอโทษนะตองพี่ขอโทษจริงๆถ้าพ่อกับแม่ของตองต้องการมาอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยพี่ไม่ได้รังเกียจพี่ไม่ได้ว่าอะไรเลยพี่ยินดีด้วยซ้ำพี่ยินดีออกค่าตั๋วรถไฟให้ด้วยอะตองหรือว่าจะขับรถไปรับก็ได้ขับแค่500 กิโลเองแป๊บเดียวก็ถึงแล้วอะตอง นะ
พี่เลิกแถเถอะค่ะคำพูดของพี่อ่ะมันชัดเจนมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วพี่ยังมาบอกให้ตองไปขอโทษพวกเขาแล้วก็จะมาใช้กำลังกับตองตองไม่เข้าใจเลยค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตองทำดีทั้งหมดไปเพื่ออะไร
ตองพี่ยอมรับนะว่าป้ากับแม่ของพี่เนี่ยเขาผิดกันจริงๆแต่ที่เขาทำไปเนี่ยเพราะเขาหวังดีกับตองนะเขากลัวว่าพ่อแม่เนี่ยถ้ามาอยู่กับตองตองอาจจะลำบากมากกว่าเดิมก็ได้ไง นี่เขาไม่ได้รังเกียจพ่อแม่ตองเลยนะ
พี่อย่ามาแก้ตัวแทนพวกเขาเลยค่ะตองรู้ดีว่าพวกเขาคิดยังไง พวกเขาก็คิดแค่ว่าพ่อแม่ตองเนี่ยเป็นคนบ้านนอกทำฟาร์มหมูไม่จะกินสกปรกแต่พวกพี่เนี่ยมีสิทธิ์อะไรมาดูถูกพ่อแม่ตองคะ ถ้าไม่ได้เงินของพ่อแม่ตองเนี่ยป่านนี้จะยังมีชีวิตดีกันแบบนี้ไหมคะ พ่อแม่ตองเนี่ยเขาอาจจะทำงานลำบากมาตลอดแต่เขาก็ทำทุกอย่างให้ตองมีชีวิตที่ดีให้ตองได้เรียนจบมหาวิทยาลัย พ่อแม่ตองเขาต้องเหน็ดเหนื่อยขนาดไหนคะ ตองก็แค่อยากให้เขาสบายตองแค่อยากให้เขาได้พักได้อยู่ที่ดี แต่นี่อะไรคะตองไม่สามารถให้พ่อแม่ตัวเองเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้สบายๆได้อะ ลูกดีๆที่ไหนอะเขาทำแบบนี้กันคะ ถ้าการแต่งงานมันไม่ได้ช่วยอะไรเนี่ยแล้วมันจะมีไปทำไมคะ ตองว่าเราหย่าดีกว่าค่ะ พรุ่งนี้เราไปหย่ากันแล้วพี่ก็ออกจากบ้านตองไปได้แล้วค่ะ
ตอง พี่ขอโทษนะแล้วพี่ก็ขอโทษแทนป้ากับแม่ของพี่ด้วยอ่ะ เอางี้ไหมเดี๋ยวพี่จะรีบบอกให้ป้ากับแม่เขามาขอโทษตองเลยนะตอง
พอเถอะค่ะ พี่จะทำอะไรก็ทำไปตองไม่อยากสนใจอะไรละ
ตอง เดี๋ยวก่อนสิตอง โอ๊ย อะไรวะเนี่ย
ทีนี้ก็รอฟังข่าวนะพี่ ใครโทร ไอ้บิ๊กโทรมา ว่าไงลูกยายตองมันยอมขอโทษแม่แล้วใช่ไหม แล้วตอนนี้แม่กับป้านะก็สามารถกลับเข้าบ้านได้แล้วใช่ไหมลูก
แม่ครับ แม่กับป้ากลับมาไม่ได้แล้วล่ะครับ อย่าว่าแต่แม่กับป้าเลยผมก็กลับไปไม่ได้แล้วเหมือนกัน ตองเนี่ยเขาก็ไล่ผมออกจากบ้านแล้วครับแม่ เพราะอะไรรู้ไหมครับก็เพราะว่าแม่กับป้าเนี่ยเอาบ้านไปค้ำประกันแทนการคืนเงินผ่าตัดไงครับ แล้วตอนเนี้ยตองก็ไล่ผมออกจากบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ผมว่าแม่กับป้าเนี่ยรีบมาขอโทษตองดีกว่านะครับ
บิ๊กบิ๊กบิ๊กลูก ตายแล้วพี่นิดนี่ทำไงอะ ฉันว่า ฉันต้องโทรไปง้อไอ้ตองมันอะ
ใช่ แกก็โทรหายายตองสิ
ฮัลโหลตองลูก แม่ขอโทษนะลูก ตอนนี้แม่รู้แล้วนะว่าแม่ผิดอะเอาเป็นว่าตองเอาพ่อกับแม่หนูอะมาอยู่บ้านให้ตามสบายนะลูกนะแต่ว่าแม่ขออย่างเดียวนะลูกนะ ให้เขาสองคนน่ะอาบน้ำบ่อยๆแล้วก็อย่าเข้ามาใกล้พวกเรามากนะลูกนะ
พ่อแม่ตองจะมีกลิ่นบ้างแล้วมันทำไมคะ แล้วบ้านตองเนี่ยตองต้องให้แม่มาอนุญาตเหรอคะ แล้วจำไว้เลยนะคะว่าตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ยอย่าหวังจะได้เข้าใกล้ตองหรือจะให้ตองมาคอยดูแลเหมือนเดิมเพราะตองจะไม่ทำแบบนั้นแล้วค่ะ
ตองอย่าทำแบบนั้นกับแม่นะลูกนะตอง
ตองบอกเลยนะคะ ว่าตองไม่ทนแล้วค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยตองคิดว่าแม่กับป้าจะรักจะเอ็นดูตองเหมือนลูกเหมือนหลานคนนึง แต่มันไม่ใช่เลยอ่ะใครจะไปรู้คะว่าแม่กับป้าจะเป็นคนใจร้ายใจดำกันขนาดเนี้ย
ไม่ใช่แบบนั้นนะตอง ป้ารู้ว่าป้าทำผิดไปแล้ว และเราสองคนก็รู้ว่าเราผิดต่อตอง แต่เราอยากจะถามตองว่า ตองจะเลี้ยงดูป้ากับแม่เหมือนเดิมไหม
ไม่ค่ะ ตอนนี้ตองไม่สามารถอยู่กับพวกแม่ได้อีกแล้ว ไม่ว่ายังไงเนี่ยตองก็ไม่ใจอ่อนหรอกนะคะ พอเถอะค่ะ
ตอง แล้วแม่จะไปอยู่ไหนแล้วลูกตอง โอ๊ยพี่นิดตองวางสายไปแล้ว ทำไมทีนี้เรา ไม่น่าหาเรื่องเลยโอ๊ย ไปตามเวรตามกรรมโอ๊ย
โอ๊ย
หมาไม่รู้
แล้วเราจะทำยังไง
ในวันที่ตัวเราต้องการความช่วยเหลือ วันนั้นแหละเราจะได้เห็นธาตุแท้ของคน